สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้เช้าวันที่ 13 ธันวาคม 2567 นะครับผม นี่ครับผมมงคลก็กินยาเหมือนเดิมนะครับผม อยู่ใต้ต้นไม้ก่อนนะครับผม เพราะว่าบ้านที่สร้างไว้ก็ยังไม่ถมดิน นะครับผมถมดินยังไม่เต็มนะครับผม ต้องหาคะแนนถมดินก่อนนะครับผมแล้วก็ ให้โจโจ้หยุดตกมันนะครับผมถึงจะเอาเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับผม ว่าตอนนี้โจโจ้ตกมันนะครับผมเราไม่สามารถ safety อะไรได้เยอะนะครับผม เราเลยเอามามัดไว้ข้างนอกก่อนนะครับผมแล้วก็ ตอนเย็นก็เข้าบ้านนะครับผม อยู่กับช่องท่านพลายมงคลสีดอโจโจ้เพจอีสานบ้านช้างนะครับผม กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับ หญ้านะครับผมหนึ่งรถใสนะครับผม ตอนเช้านะครับผมหนึ่งรถใสนะครับผม ตอนเช้าก็ไม่ได้อาบน้ำนะผมอาบน้ำตอนเย็นอย่างเดียวครับผม แต่ก็ให้กินน้ำนะผมเพราะว่า อากาศตอนเช้าหนาวนะครับผม อากาศตอนเช้าหนาวนะผมก็เลยไม่ได้ <coughs> อาบน้ำให้นะครับผมตอนเช้าอากาศหนาวนะครับผม กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม นี่ครับ มีอ้อยด้วยนะครับ อ้อยอยู่ข้างล่างนะครับผม อ้อยนะครับ มงคลสูงเร็วมากนะครับ สูงใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูความหล่อของมงคลนะครับ กินอิ่มทุกวันนะครับ กินอย่างอร่อยนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ กินหญ้านะครับกินแต่ใบเขาเลือกกินใบก่อนนะครับผม มงคลส่วนมากจะเลือกกินใบก่อนนะครับผม อย่างอร่อยนะครับผม เลือกกินแต่ใบ กินใบเสร็จเขาก็เริ่มกินต้นนะครับผมช่วงนี้เริ่มเก็บกินต้นแล้วนะครับ แต่ก่อนไม่กินต้นนะครับผมกินแต่ใบอย่างเดียวครับผมคัดเอาแต่ใบกินอย่างเดียวนะครับ สุดหล่อของเรานะครับผม อากาศวันนี้ก็อากาศเย็นนะครับผม มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับผม เมื่อกี้ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับผมแต่ก็ไม่ตกตกปรอยๆนะครับผม ตกแบบนี้อากาศหนาวนะครับผม กินหญ้าจนอิ่มนะครับผม บ่ายโมงแล้วเรามาตัดให้เขาอีกนะครับผม สักหอบหนึ่งครับผม มาดูว่าเขาเก็บกินหมดไหมนะครับผม ถ้าเขาเก็บกินไม่หมดเราก็ไม่ตัดให้นะครับผม เก็บกินอ้อยแล้วนะครับ โอเคนะผมช่วยติดตามช่องท่านพลายมงคลสีดอโจโจ้ด้วยนะครับผม แล้วก็เพจอีสานบ้านช้างสุรินทร์ให้ด้วยนะครับผม ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะผมช่วยติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับผม ช่วยติดตามช่องเราด้วยนะครับผม แม่ๆทุกท่านนะครับผม เราก็ตอนนี้ก็ยังหาคะแนนถมดินนะครับผม เพื่อปรับพื้นที่สร้างบ้านให้ปรับพื้นที่แล้วก็ จะให้มงคลเข้าไปอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม